ช่วงตีท้ายครัวสนับสนุนโดย เครื่องปรับอากาศ Carrier Color Smart
พี่ไมค์เป็นคนห่วงลูกสาวไหม
ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะคนมีลูกสาวก็ต้องห่วง
ไม่มีลูกชายเลย
ไม่มี
หนูเพิ่งไปพี่หนูไปอยู่มา10 กว่าปีแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วน้องมิ้วกี่ปีถึงจะเรียนจบ
อ๋ออีกประมาณ 2-3 ปีค่ะ
2-3 ปีแล้วเรียนจบแล้วก็แผนจะอยู่ที่นู่นหรือว่าจะกลับมา
ค่ะก็กลับมาช่วยงานช่วยคุณพ่อดูแล
ดีมากเลย
ใช่ค่ะ
เขาตั้งไม่ทันเขาไม่อยู่เขาบอกว่า
เพราะว่าพี่อยู่แล้วไงคะเราก็กลับมาช่วยทางนี้ด้วย
รักคุณพ่อนะน่ารักอ่ะอุ้ยแต่พี่ไม้หนูไม่เคยเห็นแฟนพี่เลยอ่ะไม่เคยเห็นคุณแม่เลย
ก็ไม่เคยออกสื่อหรอกครับ
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่
พี่อายค่ะ
เขาไม่อยากออกสื่อหรอกครับ
อยากเห็นเนาะเห็นเดี๋ยวเห็นแต่ส่วนมากเห็นแต่ลูกๆไง
ใช่เพราะลูกสาวสวย3 คนเลยนะก็อยาก
จะบอกว่าได้แม่เหรอ
อยากรู้ว่าหน้าสวยๆแบบนี้
เอาได้พ่อสิพ่อ
ได้พ่อ หล่อนะ
แม่ก็ต้องสวยด้วยแหละ
ถูกแล้วใน3คนนี้มีใครได้แบบว่าเชื้อศิลปินมาจากพี่ไม้บ้างไหม
จริงๆแล้วคนเล็กเนี่ย จะได้เยอะกว่าเพราะชอบร้องเพลง นะฮะแล้วก็ส่วนคนโตเนี่ยสมัยก่อนตอนที่เขายังอยู่เมืองไทยยังเป็นเด็กเรียนประถมก็เคยไปให้ร้องเพลงขึ้นคอนเสิร์ตด้วย น้องเมย์ครับแต่ว่าก็ไม่ได้ร้องเก่งเท่าคนนี้คนเล็กนี่ร้องเก่งกว่า
น้องเมย์น่าจะมีแววสุด
ครับ
เสียงน่าจะดีสุด
แต่ว่าพอเขาตอนนี้เขาแบบ ลูกทุ่งเขาอาจจะไม่ค่อยถนัด
ลูก3 คนในช่วงชีวิตที่แตกต่างกันเลยเหรอตอนที่มีน้องแต่ละคน
แตกต่างครับ
คนแรกตอนที่มีคนแรกเป็นไง
คนแรกคนโตเนี่ยคือช่วงก็ลำบากชีวิตก็ ยังไม่ได้เป็นนักร้องนะก็เนี่ยที่บอกชีวิต
อย่างที่บอกเป็นยาม
ขายลาบ
นี่แหละขายลาบขายส้มตำเขาลูกก็ยังเล็กอยู่น้องเมย์ ตอนอยู่เป็นอพาร์ตเมนต์เก่าๆเนี่ยอยู่ชั้นโน่นระดาดฟ้าเลยนะครับซึ่งเป็นห้องที่เขาต่อเติมมาอาศัยไปเช่าอยู่เพราะมันราคาถูกก็พาลูกก็สมัยก่อน
แต่ว่ามีลูกคนแรกแล้วตอนนั้น คนที่สองก็ถึงชื่อน้องแกมมี่ก็คือเข้าแกมมี่แล้ว
เพิ่งจะเรียน
แสดงว่าคนเล็กนี่แหละมีตอนสบายแล้ว
ใช่ครับคนเล็กเขาก็โตมาในก็มีความพร้อมมากกว่า
เอ๊ะแล้วตอนนั้นตอนที่พี่ไมค์เซ็นสัญญาจอกอัลบั้มชุดแรกๆเนี่ยคือเรามีครอบครัวแล้วมีภรรยามีลูกต้องเหมือนแบบนักร้องสมัยก่อนมาที่แบบห้ามคนรู้
ใช่
เป็นไหม
คือต้อง
ปิดด้วยเหรอต้องปิดด้วยไหม
ต้องปิดครับปิดอยู่ก็ไม่มีใครรู้หรอก
ไม่มีใครรู้เลย
นะฮะก็เนี่ยก็ชีวิตก็ต้องคอยต่อสู้ดิ้นรนเนี่ยก็ต้องทำก็ต้องปิดก็ต้องปิดบางครั้งก็ แต่เขาก็เข้าใจลูกเข้าใจ
ไม่น่าคุณแม่เลยไม่เราเคยไม่เคยเห็นภรรยาเลยอะ
ชินเลย
แอบตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้เลยอะ
ใช่แล้วก็ยังไม่เห็นด้วย
วันนี้เรายังไม่เห็น
ครับผม
แอบเก่งมากเลยอะพี่ไมค์
จริงๆแล้วอยู่ชั้น2เองนะ แต่เราไม่เดินขึ้นไปแค่นั้นเอง
แม่อยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะ
นี่อยู่ในบ้านด้วยเหรอมิว
อยู่บ้าน
เอาแล้ว
แม่อยู่ไหน
แม่ไปเดินหาแล้วนะ
แอบอยู่จนแอบไม่
คุณแม่เขา
มากเลยอ่ะ
ขี้อายเขาไม่ค่อยออกสื่อ
ขอพี่ไปเจอเดี๋ยวนะพี่
คือเขาเลี้ยงลูกอย่างเดียวเลยเหรอเลี้ยงลูกแบบติดดิน
ถูก
เข็นบอกพ่อจะสอนว่าให้ติดดินไปทำงานลูกสาวทุกคนแม้กระทั่งพ่อขายน้ำปลาร้านี่เยอะแล้วเนี่ยก็ยังต้องไปทำงานเป็นเด็กส่งเด็กเสิร์ฟกันอยู่หมดเลยทุกคน
มีค่ะมีบ้านแต่ว่า
แต่นี่กำลังจะสอนคนนี้ด้วยต้องฝึกแล้วกลับไปนี่ต้องบอกให้พี่สาวให้ไปทำงานเด็กเสิร์ฟที่ร้านด้วย
ขวัญใจแรงงานจริงๆนะ
โอ้โห แต่ต้องหาเงินเองอะเนาะต้องหาเงินเองต้องเรียนรู้ชีวิต
อยากบอกอะไรกับคุณพ่อไหม
อยากให้เขาดูแลตัวเองมากกว่านี้ แล้วก็รักสุขภาพมากกว่านี้ก็เป็นห่วงค่ะเป็นเรื่องทั่วไปที่แบบลูกสาวหรือแบบบรรดาลูกๆก็เป็นห่วงพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาเป็นคนไม่ค่อยชอบแบบว่าพักผ่อนหรือแบบว่าอยู่กับบ้านอะไรเงี้ยจะชอบไปนู่นไปนี่เอาดูไร่ดูสวนเดินเดินไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยตอนบางทีไม่สบายบางทีก็แบบก็เดินออกไปอีกแล้วแบบมันไปทำแบบเอ้ยดูว่าเขาทำงานกันหรือเปล่ายังไงบางทีเราก็แบบพักบ้าง
เรื่องสวนเรื่องอะไรเพราะว่าเราลงมือทำ
แต่นั่นแหละเขายิ่งได้ออกกำลังกาย
ใช่
ใช่ให้เขามานอนอยู่เฉยๆก็ไม่อยู่หรอก
แข็งแรง
ผู้ใหญ่เนาะ
เอาหนูละลูกอยากจะบอกอะไรกับพี่ไมค์ไหม
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ไมค์ที่เมตตาแล้วก็แบบรักหนูเหมือนลูกสาวคนนึงนะคะก็แบบจะตั้งใจเป็นลูกที่ดีค่ะ
ก็คือตอนนี้ก็เรา plan ว่าช่วงไหนที่เขาว่างงานก็ บางทีก็จะมีงานไปเขาเรียกว่าไปออกอีเวนต์ต่างประเทศเอาสินค้าไปก็จะให้น้อง
ไปด้วย
ครับเพื่ออย่างน้อยคือไปสร้างสีสันในบูธในรายได้ร้องเพลงให้กับอะไรได้ด้วยให้เขาหาประสบการณ์
ที่บ้านที่อุดรจะเปลี่ยนแอร์ใหม่ยังอ่ะ
อยากได้ครับ
มาตีท้ายครัวเราก็ต้องมอบแอร์กันหน่อยฮะ
เราไปมอบเลยไหม
มาสิไป
วันนี้นะคะเรามีของขวัญมามอบให้ค่ะรับรองว่าเหมาะกับทุกบ้านนะคะแล้วก็ยังช่วยให้วันหยุดพักผ่อนของคุณเนี่ยมีความสุขมากขึ้นอีกด้วยค่ะ
นี่เลยครับ Air Carrier Color Smart ครับรุ่นนี้ออกแบบร่วมกับ L Decor มีหน้ากากผ้าให้เลือกเนี่ยถึง3สไตล์ดีไซน์เก๋เหมือนยกปารีสมาที่บ้านเลยฮะ
ที่สำคัญนะครับสั่งเปิดแอร์ผ่านแอปมือถือได้เลยสั่งงานจากมุมไหนของบ้านก็ได้เย็นฉ่ำสบายครับมอบให้พี่ไม้เลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับโอ้สุดยอดจริงๆครับ
ตรงนี้คือออฟฟิศ
ก็ออฟฟิศเป็นนี่แหละครับก็เป็นตึกอาคารคล้ายกันก็
ดูผู้บริหารดิ
โอ้
ดูพิธีกร
พี่ไม้ไม่กวาดสามหลังเลยอะพี่ไม้
อันนี้ก็เช่า
เหรอ
เช่า
โอ้โห
แซ่บไมค์แซ่บตัวพ่อ
นี่นะฮะ
พี่ไม้นี่คือเป็นเจ้าแรกๆเลยนะ
ใช่
ถูกต้อง
การทำน้ำปลาร้าเนี่ย
ใช่ อ่าฮะอันนี้คือออฟฟิศของพี่ไม้เลย
ครับ
อ้าวแซค
อะไรเนี่ยมาอะไรเนี่ย
ผมยังไม่ได้ติดไมค์เลยนะครับ
ติดไมค์เอาไมค์มา
ครับ
พี่ไม้ตอนนั้นเขามีการจัดอันดับปลาร้าที่ขายดีในประเทศไทย
ใช่
อันดับหนึ่ง
คือ
พี่ไม้
ไมค์ ภิรมย์พร
ถูก
ก็เราทำมานานเริ่มต้น
เคยคิดบ้างไหมว่าวันนี้รายได้ปลาร้าจะได้เป็นร้อยร้อยล้านบาท
เราก็ไม่ได้ คิดถึงขนาดนั้นเพียงแต่ว่าเราอยากทำเนี่ยเพราะว่าเราอยากพัฒนาปลาร้า ให้มีความ มั่นใจในการที่จะบริโภค
ถูกหลักอนามัย
สะอาดปลอดภัยอะไรเงี้ยครับ
สะอาดอร่อย
นะฮะให้คนได้ยอมรับว่าจริงๆแล้วปลาร้า บางคนก็จะมองว่าเอ๊ะดูไม่สะอาดแต่ว่าพอเรามาทำเนี่ยเข้าสู่กระบวนการที่ สะอาดแล้วว่าแล้วก็ทำสุกเนี่ยมันมั่นใจ
แต่ว่าทุกวันนี้พี่ไม้ไม่ได้มีแค่น้ำปลาร้ามีอะไรบ้างที่ทำหลายอย่างเลย
ค่อยๆทำไปมีทั้งเนี่ยผงยำขนมจีนค่อยๆเจาะตลาดมีน้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกเกาหลี
ไม้ไทเกอร์นั่นคืออะไรพี่
ไม้ไทเกอร์นี่เพิ่งจะเป็นสินค้าตัวเราพัฒนาเขาเรียกว่าเป็นสมุนไพรครับสมุนไพรช็อตนะฮะไม้ไทเกอร์ก็นะฮะก็มีสูตรเช้าสูตรเย็นอันนี้สูตรเช้า
โอ้โห
นะฮะก็ดื่มตอนเช้าตอนตื่นนอนมาก็ดื่มได้เลยนะฮะไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีอะไร ไม่มีคาเฟอีนเป็นสมุนไพรล้วนๆครับ
เรากลับมาที่ปลาร้าจากที่แบบว่าเอาง่ายๆเลยอ่ะปลาร้าพี่ก็คือทุกบ้านบ้านคุณไอโอก็มีของปลาร้า
มี
คิดถึงปลาร้าทำยังไงคือไม่ได้ตั้งใจว่ามันจะดังขนาดนี้
ก็จริงๆแล้วอย่างที่บอกครับเพราะว่าเราเห็นว่าพ่อกับแม่เคยหมักปลาร้าให้ทาน ตอนเป็นเด็กเนาะอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเก็บจับปลาจากมาได้ก็หมักใส่ไหนะครับแต่ว่าการหมักคือก็มันก็เป็นหมักแบบพื้นบ้านจาก
วิถีชาวบ้าน
ภูมิปัญญาก็เสร็จแล้วการดูแลอาจจะไม่สะอาดอาจจะมีหมอมีหนอนมั่งอะไรเงี้ยแต่ว่าคนอีสานก็เขาเคยกินแบบนั้นนะฮะก็เราก็เคยกินแบบนั้นหลังจากนั้นพอปลาร้ามันเป็นปลาดิบ ฉะนั้นเราจะทำยังไงเพื่อให้มันสุกสะอาดก็เลยต้อง มาเข้าสู่กระบวนการกันเริ่มต้นทำให้มันสุกสะอาด
ให้สะอาด
มีปลาร้าขายเขาไหม
อะไรนะฮะ
แซกขายอะไรอะแซกขายอะไร
แม่มองพี่ไม้ตาแข็งเลยเมื่อกี้ มีเหมือนกันฮะ
แกขายอะไร
น้ำปลาร้า
จริงเหรอแกขายปลาร้าเหมือนกัน
ครับ
เรียนแบบเขาเลย
ไปเรียนแบบเขาเลย
ก็ไอดอลของผมไงฮะครับผม
ขาย
ปลาร้ามดมันมีป้ายเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาบิลบอร์ดใหญ่ๆบนทางด่วนเนี่ย
เหรอ
แซกด้วย
อันนี้คือน้องรัก
ก็รู้จักน้องในวงการว่าเคยไป
ถ่ายละคร
ด้วยกันแล้วก็เจอคอนเสิร์ตมั่งก็เป็นเด็กที่น่ารักนะครับเป็นเด็กที่เขาเรียกว่า hyper เหมือนกัน
hyper
คือแบบว่าคือแบบไม่หยุดนิ่งอ่ะนะฮะแล้วเป็นคนที่อารมณ์สนุก กวนกองถ่ายทุกได้
ป่วนตลอดป่วนตลอด
ไม่ขอโทษนะห้อยอะไร
เป็นพระพรหมครับ
อ๋อ
ท่านท้าวมหาพรหม
ทำไมถึงเชื่อพระพรหมอ่ะ
ก็ห้อยมาตั้งแต่
ยังไม่ดัง
อัลบั้มชุดแรกๆเลยแล้วก็อย่างที่บอกความศรัทธาเนาะเราได้สิ่งไหนมาแล้วก็คิดว่าเราศรัทธาสิ่งนั้นละ
คุณแซคมาทำไมคะ มาทำไมคะ
ก็มาตะไคร้พี่ไม้ฮะ แต่ผมพูดอะไรไม่ออกตื่นเต้น
มาตะไคร้ มาตะไคร้
เห็นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยชอบพี่ไม้ตรงที่เขาทำตัวติดดิน
ใช่ครับถ้าคนดูในทีวีก็แค่เห็นว่าพี่ไม้อะ เป็นคนบ้านๆเป็นคนติดดิน แต่ถ้ามาสัมผัสแล้วมารู้จักกับพี่ไมค์จริง ๆ มาแบบสังเกตพี่ไมค์จริงๆคือพี่ไมค์คือเป็นชาวบ้านธรรมดานะ ที่แบบใช้ชีวิตแบบ
ไม่ถือตัว
ไม่ถือตัวแบบ โคตรง่ายเลยครับใช่ครับ
ก็เลยเป็นต้นแบบให้แซคด้วย
ใช่ครับผมแล้วก็ได้คำสอนอะไรจากพี่ไมค์มาหลาย ๆ อย่างจากที่เราแบบว่า ได้ไปอยู่ได้ไปใกล้ชิดพี่ไมค์ได้แบบเจอพี่ไมค์ในละคร แล้วก็ยิ่งไปอยู่บ้านพี่ไมค์ครับพี่ไมค์จะสอนการใช้ชีวิต
เขาสอนยังไง
พี่เคยมีมาก่อนนะ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างแบบที่มีมาแล้ว ตอนนี้ถ้ามึงมีนะมึงลองใช้ชีวิตว่ะที่มึงมีตังค์ก่อนแล้วมึงมาทบทวนกับตัวเองว่ามันมีความสุขจริงหรือเปล่า นั่นคือความสุขที่แท้จริงของมึงหรือเปล่า
หมายถึงพี่สอนพี่สอนน้องดี
ก็บอก
ถ้ามีเงินปุ๊บใช้ไปก่อนเลย
ก็ใช้ในสิ่งที่จำเป็นที่อยากจะใช้ครับ
ณตอนนั้นน่ะ
ผมเคยมีครั้งหนึ่งที่ผมไปปารีสครั้งแรกฝรั่งเศสผมไปต่อคิวซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมแต่ไปโชว์อวดใครพวกกระเป๋าตังค์เนี่ยกูใช้หลุยนะเว้ยเนี่ยกูใช้หลุย
มีพี่นักข่าวคนหนึ่งแล้วเขายิงคำถามมาอ๋อพี่แซคเป็นไบเซ็กชวลเหรอฮะครับ ใช่ครับพี่ใช่ครับอ๋อยินดีด้วยนะครับที่กล้าออกมาเปิด ตัวอะไรวะ
Lazada
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ